ผมเป็นสสมาห้าปีนะมีตลกมากเลย สมัยพวกคุณอยู่ใครอยู่ปีสี่บ้างมีไหม ปีตอนปีสี่ตอนอยู่ปีหนึ่งตอนตอนตอนคุณอยู่ปีหนึ่ง เป็นสสเวลาใครของงบประมาณเข้ามาทุกหน่วยงานเขาจะเขียนว่า Thailand สี่จุดศูนย์ หมดเลยอะ สร้างถนนแบบ สี่จุดศูนย์ ปลูกผักแบบ สี่จุดศูนย์ สร้างเขื่อนเพื่อ สี่จุดศูนย์ ไอ้ตอนนี้มันจะไอ้ สี่จุดศูนย์ มันเชย มันก็จะกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์เดี๋ยวมันจะมีเนี่ยสร้างถนนเพื่อซอฟต์พาวเวอร์สร้างอะไรนั่นมันคือนั่นคือสาเหตุที่แบบผมถึงได้คิดว่าแบบมันมันจะพูดจนมันช้ำอย่างนี้ไม่ได้ แล้วมันจะทำให้เกิดความเสียหายมากมายสร้างเขื่อนเพื่อซอฟต์พาวเวอร์อะไรเงี้ยมันจะมีมีอะไรแปลกๆอย่างนี้มาโดยตลอด คราวนี้ต่อมา ก็คือ เมื่อเราเราเห็นภาพหรือว่าเราพยายามฉีกให้เห็นแล้วนะว่าซอฟต์พาวเวอร์จากโจเซฟนายคนอายุ แปดสิบเจ็ด เนี่ยเขาไม่ได้คิดอะไรถึงเกาหลี ไม่ได้คิดอะไรถึง Parasite ไม่ได้คิดอะไรถึง บี ที เอส ไม่ได้คิดถึงอะไรถึงอีตูดี้ไม่ได้คิดถึงอะไรอย่างที่อย่างที่เรารู้จักกันนะปัจจุบันนี้แหละ คราวนี้คำถามต่อมาของผมคือว่าโอเคณปัจจุบันเนี่ยนิยามของ Soft Power ซึ่งซึ่งมันก็คือคงจะเป็น Soft Power สองจุดศูนย์ ซึ่งนำโดยเกาหลี K-Wave ค่อนข้างที่จะชัดเจน Soft Power กับ Pop Culture เท่ากันปะ มีใครยกมือให้ดูว่าคิดว่าเท่ากันก็ก็มันก็คือ Soft Power มันก็คือ Pop Culture อย่างหนึ่งอะ ใครคิดว่าไม่เท่ายกมือให้ดูหน่อยครับ เพราะอะไรครับ คนที่เกาหลีนี่แหละครับ เพราะอะไรครับ Soft Power กับ Pop Culture ไม่เหมือนกันเพราะอะไรครับเมื่อกี้เห็นยกมือ
ครับเพราะว่าความ